สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ by ครูโจ้ครับ มาอีกแล้ว คลิปต่อไปกันอีกแล้ว ได้รับเสียงตอบรับดีจริงๆนะจ๊ะเบื้องต้นอันนี้ได้เขาเรียกว่าผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ อาจารย์ปรารถนาวิริยธรรมเจริญช่วยทำภาพพื้นหลังให้อาจารย์โจ แหมไม่ไหวแผ่วจริงๆจังหวะนี้ เอ้ามีภาพพื้นหลังสวยขนาดนี้แล้วเราต้องไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าว่าวันนี้จะมีใครถามโจทย์แนวไหนมานะครับ ไปกันเลย อ่า และคำถามที่เข้ามาในวันนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของการหาค่าความจริงโดยการสร้างตารางนั่นเอง วิธีการจะทำเรื่องนี้ง่ายๆก่อนเลยเช็คก่อนว่าเรามีอะไรบ้างล่าสุดที่เรามองไปตอนนี้เราเห็นแต่เพียงแค่ P และ Q ใช่ป่ะนะครับมีแค่สองตัวเนาะดังนั้นเราก็หาค่าความจริงแค่สองตัวลุย ก็คือ P แล้วก็ Q ใช่ไหมนะครับ P แล้วก็ Q หาสองตัวเขียนไงนี่เลยจริงจริง จริงเท็จ เท็จจริงแล้วก็เท็จเท็จโอเคป่ะโอเคป่ะ เมื่อจัดการสองตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งที่อยากให้เช็คต่อไปคือ P กับ Q เนี่ยมันมีตัวไหนมีนิเสธติดอยู่ป่ะ มันมีตัวไหนมีนิเสธติดอยู่ป่ะ ซึ่งพอพูดถึงแบบนี้แล้วมองไปปั๊บเจอแล้วมีตัวหนึ่งนั่นก็คือ Q นั่นเองเราก็ดำเนินการหาเก็บไว้เลยอะไรที่มันหาง่ายๆแบบนี้นะครับ ลุย คุยกันไปแล้วว่าไง เวลาใส่นิเสธจากคลิปก่อนหน้าบอกไว้ว่าเมื่อใส่นิเสธเข้าไปค่าความจริงเก่าเป็นอะไรให้เขียนตรงกันข้ามมาดังนั้นทำไมครับ จากที่เป็นจริงก็กลายเป็นเท็จจากที่เป็นเท็จก็กลายเป็นจริง จากที่เป็นจริงก็กลายเป็นเท็จ จากที่เป็นเท็จก็กลายเป็น จริง อ่าเราตอนนี้เรามีแบบวัตถุดิบเป็นตัวเดี่ยวๆเก็บไว้หมดแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราเริ่มทำที่มันเริ่มเป็นก้อนขึ้นมาได้แล้วโอเคไหมจากช็อตแรกเราก็ทำตัวแรกไปเลยแล้วกันเขาจะเทียบระหว่างสองตัวนี้เนาะว่าสมมูลกันไหมนะครับเราก็เริ่มเช็คจากตัวหน้าก่อนซึ่งตัวหน้านั้นเราก็เริ่มทำจากภายในวงเล็บก่อนเลยนะครับนั่นก็คือถ้า P แล้ว Q นั่นเอง ในส่วนของถ้า P แล้ว Q ในส่วนของถ้า P แล้ว Q ถ้าเกิดใครกลัวแบบว่าพลาดนะ แนะนำว่าให้หาอะไรมาปิดเอาไว้ นี่ อย่าเพิ่งไปมอง อย่าเพิ่งไปมองช่องนี้ โอเคไหม ตอนนี้เราพิจารณาแค่ P กับ Q เนาะ หาเอาเอานิ้วก้อยมาปิดไว้ก็ได้นะครับ ใครจดในกระดาษเนาะ เออ เราจะได้เห็นว่า อ๋อ เดี๋ยวลูกตาเราผิดแถวนะจ๊ะ ดังนั้นการจะหาถ้าแล้ว สิ่งเดียวที่เป็นตัวประหลาดจากเขาคืออะไรเอ่ย คือ ถ้าจริงแล้วเท็จใช่ไหม ถ้าจริงแล้วเท็จมันได้ เท็จที่เหลือได้ จริง อ่า โอเคนะ เราได้ค่าความจริงของเฉพาะถ้าแล้วออกมาแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำไมไปดำเนินการหาเต็มก้อนเขาซะ นั่นก็คือนิเสธของถ้า P แล้ว Q นะครับ ในส่วนนี้ก็ย้ำอีกครั้งว่าทำไม ก็เจอนิเสธของเก่าเคยเป็นอะไร เจอนิเสธก็กลับซะ ดังนั้นก็ออกมาเป็น จากจริงก็เป็นเท็จ จากเท็จก็เป็นจริง จากจริงก็เป็นเท็จ จากจริงก็เป็นเท็จ โอเคไหม โอเคป่ะ ตามนี้นะครับ ตัวแรกเป็นอันเรียบร้อย โอเคนะ ต่อไปเราก็จะมาหาตัวนี้กันนะครับ นั่นก็คือ อะไรนะ P และนิเสธ Q อ้าว ตอนนี้ใช้นิเสธ Q แล้วนะครับ ทำไมตอนนี้ใช้ P กับนิเสธ Q ทำไม หาอะไรมาปิดเลย หาอะไรมาปิด Q ทิ้งไป เออ หาอะไรมาปิด Q ทิ้งไป เราจะได้ไม่หลงใช้ผิดช่องผิดคอลัมน์นะครับ ตอนนี้เรากำลังต้องพิจารณาในส่วนของสองเขียวตรงนี้ อ่า โอเคนะ และ และความน่ารักของและคือ มีกรณีเดียวเท่านั้นที่เป็นจริงครับผม มีกรณีเดียวเท่านั้นที่เป็นจริง นั่นก็คือจริงและจริง เจอตรงไหนเป็นจริงและจริงให้เป็นจริง ที่เหลือเป็นเท็จครับ ลุย ซึ่งเจอแล้วว่ามีไหม นี่ไง จริงและจริงให้เป็นจริง ที่เหลือมีจริงและจริงอีกไหมเนี่ย มีจริงและจริงอีกไหมเนี่ย มีจริงและจริงอีกไหมเนี่ย ไม่มี ดังนั้นใส่เป็นเท็จนะครับ อ่า หาตัวหน้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลบอันนี้ทิ้งก่อนนะ เดี๋ยวลืม เออ เปิดตารางให้มันสวยๆขึ้นมาหน่อย หาตัวหน้าเรียบร้อยแล้วหาตัวหลังเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้ เขาถามว่าประพจน์สองประพจน์นี้เขาสมมูลกันไหม การจะเช็คว่าสมมูลกันไหมให้เช็คโดยการ เทียบเอาเลยนี่ แต่ละคู่ ต้องได้ค่าความจริงตรงกันเป๊ะ ซึ่งข้อนี้เป็นไงครับทั้งสี่คู่ของเราอีกทีนี่ นี่ นี่ แล้วก็นี่ เป็นไง มันตรงกันหมดครับผม นั่นหมายความว่า หมายความว่า เอออยู่คนเดียวก็เล่นมุกคนเดียวได้ <laughs> อารมณ์ดีจริงๆนะครับแสดงว่าข้อนี้เป็นไงกันข้อนี้เขาก็ สมมูลกันนั่นเอง โอเคนะผ่านไปแล้วนะครับสำหรับข้อแรกในคลิปนี้เดี๋ยวขออีกสักข้อหนึ่งโอเคไหมคนไหนจดไม่ทันเดี๋ยวค่อยกรอกลับมาฟังใหม่นะจ๊ะไปลุยกันที่ข้อสองเลย ในส่วนของข้อสองนี้ เขาจะให้เราสร้างตารางค่าความจริง เพื่อจะทำไมครับตรวจสอบว่า ประพจน์สองก้อนนี้เขาเป็นนิเสธกันนะเปล่า เป็นนิเสธเป็นยังไง เป็นนิเสธก็หมายความว่าเมื่อกี้ คำตอบเป็นไงถ้ามันสมมูลกันคำตอบเขาจะทำไมครับ คำตอบเขาจะตรงกันหมดเลยเห็นป่ะ เนี่ย แต่พอจะเป็นนิเสธหมายความว่าไงเดี๋ยวคำตอบของเขาเนี่ยมันจะทำไมครับ มันต้องตรงข้ามกันในทุกๆคู่เลยมันจะต้องตรงข้ามกันในทุกๆคู่เลยมันถึงจะถือว่าเป็นนิเสธซึ่งกันและกัน เดี๋ยวเราลองไปหากันดูในส่วนของข้อสองนะครับมา เช็ค คลิปต้นคลิปเขาว่าไงก่อนจะเริ่มทำให้เราทำที่มันง่ายๆก่อนอันดับแรกทำไมครับเช็คก่อนเช็คก่อนว่าในประพจน์เหล่านี้เนี่ยมันมี อะไรบ้าง ซึ่งโอเคมีสองตัวแค่นั้นคือ P แล้วก็ Q มีแค่ P กับ Q เท่านั้นนะครับดังนั้นก็สเต็ปเดิมขึ้นมาเหมือนเดิมเลย นั่นก็คือ P แล้วก็ Q นะครับเขียนคู่กันเป็นไงจริงจริงจริงเท็จ เท็จ จริงเท็จ เท็จ โอเค แล้วยังไงต่อ มีนิเสธไหม ถ้ามีก็หาเก็บรอไว้นะครับ เช็คดิ มีนะครับ นั่นก็คือนิเสธ Q อ่า มาเขียนเก็บเอาไว้เลย นิเสธ Q ก็ไปดู Q เคยเป็นอะไรก็ใส่ตรงข้าม เคยเป็นจริง ก็ใส่เท็จแบบนี้ อ่ารวดรวดกันมาเลย โอเคไหม แล้ว แล้วเราก็จะไปหาที่ก้อนแรกกันก่อน นี่ ถ้า P แล้ว Q ในส่วนของถ้า P และ Q นั้น อย่างว่า เราก็มองแค่ส่วนนี้ใช่ไหม โอเคป่ะ ถ้า P แล้ว Q มีกรณีเดียวเท่านั้นที่เป็นเท็จ ถ้า P แล้ว Q กรณีเดียวเท่านั้นที่เป็นเท็จ นั่นก็คือ ถ้าจริงแล้วเท็จ ถ้าจริงแล้วเท็จจะออกมาได้เท็จเพียงตัวแบบเดียวเท่านั้น ถ้าเป็นแบบอื่น ทำไมครับ เป็นจริงทั้งหมด โอเคนะ กรณีเดียวเลยคือถ้าจริงแล้วเท็จ ให้ผลออกมาเป็นเท็จที่เหลือจริงเกลี้ยง เสร็จเฉยสำหรับก้อนแรกนะครับ ก้อนต่อไป ก้อนหลัง นั่นก็คือ P และนิเสธ Q P กับนิเสธ Q มาพิจารณาการอันนี้ P อันนี้นิเสธ Q เอามาและใส่กัน ย้ำอีกครั้งหนึ่ง การจะและใส่กัน มีกรณีเดียวเท่านั้นที่เป็นจริงคือ การจะและใส่กันมีกรณีเดียวเท่านั้นที่เป็นจริงคือ ต้องจริงและจริงเท่านั้น จริงและจริงจะออกมาได้จริงที่เหลือทำไมครับ เป็นเท็จเฉย ที่เหลือจะเป็นเท็จนะ เอาไปตามหากันดีกว่า มีจริงและจริงไหม นี่ไง จริงและจริง จริงและจริง จะให้ค่าออกมาเป็นจริงนะครับ คู่อื่นมีจริงและจริงไหม ใช่จริงและจริงหรือเปล่า จริงและจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ทำไม เป็นเท็จทั้งหมดนะครับ อ่า เป็นอันเรียบร้อยสำหรับประพจน์ก้อนหลัง หาครบเรียบร้อยแล้วทั้งก้อนหน้าแล้วก็ก้อนหลัง นี่ ได้เวลาเช็คครับ เขาจะเป็นนิเสธกันไหม ถ้าจะเป็นนิเสธกันทุกทุกคู่ทำไม ต้องมีค่าความจริงที่ตรงกันข้ามกันอยู่ตลอดเวลา เออ ต้องไม่มีใครมันเหมือนกันเลยนะ มันเหมือนกันปั๊บนี่ไม่นับเป็นนิเสธ โอเคไหม ตามนี้เช็ค มีจริงกับมีเท็จ อ่ะ ตรงกันข้าม มีเท็จกับมีจริง อ่ะ ตรงกันข้าม อ้าว มีจริงกับมีเท็จ อ่ะ ไม่เหมือนกัน มีจริงกับมีเท็จ อ่ะ ก็ไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันเลย สักคู่เดียว แสดงว่า เขาทั้งคู่นั้น ทำไมครับ เป็นนิเสธกันนั่นเอง โอเคป่ะ โอเคป่ะ ตามนี้นะ อ่า สองข้อเป็นไง สบายสบายสำหรับการสร้างตารางหาค่าความจริงนะครับ สำหรับวันนี้ โอ้โห ต้องฝากเพจของครูโจ้ไว้ด้วย เพจห้องเรียนคณิตศาสตร์ by ครูโจ้นะครับ สำหรับท่านที่อยากจะได้รับความรู้ด้านคณิตศาสตร์แนะนำนะครับ ว่าให้ลองเข้ามากดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้รับข่าวสารทางคณิตศาสตร์ในสไตล์ของครูโจ้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ